ตอนเจ้าทากิกับดินแดนหลังแอ่งน้ำ เช้าตรู่วันหนึ่ง กลางฤดูใบไม้ผลิ เจ้าทากิคลานออกมาจากบ้านเปลือกหอยตามปกติ แต่วันนี้เธอรู้สึกอะไรบางอย่างในใจ เหมือนเสียงกระซิบเล็กๆว่า ออกไปดูโลกกว้างหน่อยไหม ทากิเคยมองข้ามแอ่งน้ำกลมใสข้างบ้านมาตลอดชีวิต อีกฟากหนึ่งของแอ่ง เธอเห็นแค่เงาต้นไม้ไกลๆ เสียงนกที่ไม่คุ้น แต่ไม่เคยกล้าคลานข้ามไป วันนี้เธอตัดสินใจแน่วแน่ ฉันจะข้ามแอ่งน้ำนั้น เธอเตรียมตัวด้วยของสำคัญ3อย่าง 1. เปลือกหอยแห้งทำเป็นเรือใบ 2. ใบไม้แบนสำหรับใช้เป็นพาย 3. ป้ายเขียนว่า สวัสดี เผื่อเจอเพื่อนใหม่ เธอลอยเปลือกหอยไปกลางแอ่งอย่างช้าๆ กระแสน้ำเบาๆ พาเธอไปอีกฝั่งด้วยความสงบ แต่พอถึงฝั่งตรงข้าม เธอพบว่า ที่นี่ไม่ใช่แค่ป่าอีกฝั่ง แต่มันคือดินแดนลึกลับหลังแอ่งน้ำ ต้นไม้สูงใหญ่แปลกตา ดอกไม้มี